สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมนะคะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเอง วันนี้ใบเตยมาในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ มีไพ่3กองให้เลือกนะคะ กองแรกเป็นพี่หนู พี่หมานะคะ แล้วก็น่าจะเป็นพี่นกฮูกเนาะกอง3 เลข23กอง1 เลข18กอง2 เลข12กอง3นะคะ เลือกมาเลย1รูป ที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตา แล้วเราไปฟังคำทำนายไปฟังคำตอบกันนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับเราในเร็วๆนี้คือเรื่องอะไร ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ เลือกรูปไว้เลยนะ ใครที่สนใจจะดูดวงนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจตะกรุดเสริมดวงนะคะ ทักขอดูรูปได้ในแชทไลน์เลยนะ แล้วก็ใครที่อยากจะทำบุญเสริมดวงนะคะ เดือนมกราคมนะคะ จะทำบุญถวายหนังสือสวดมนต์กับถวายสังฆทานนะคะ ก็ทักสอบถามกันได้ ทักสอบถามกันได้เลยนะคะ โอเค เลือกรูปมาเลยนะคะ1รูปนะ แล้วเราไปดูกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เรื่องใดนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับเราเนาะ เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของการทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีชาวกองหนึ่งค่ะ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ เราก็จะมาเช็คพลังงานภาพรวมของเรานิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเราเช็คพลังงานเราก่อนนะ มาแล้วก็ออกมาก่อน มาแล้วก็ออกมาก่อน มาดูกัน กองหนึ่งนะคะ Tower มาเลย มีอะไรแบบว่ากระชั้นชิดเข้ามานะคะ จี้ให้เรารู้สึกร้อนรนกระวนกระวายเนาะ งานด่วนงานเร่งงานรีบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าทำอะไรก็ต้อง เร่งรีบนะคะ มีการ เปลี่ยนแปลงบางอย่าง หรือมีเรื่องอะไรเข้ามากระทบแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันนะคะ Queen of Wheel Seven of Swords Queen of Cups King of Wheel 5ถ้วย 4เหรียญ The Emperor King of Wands แล้วก็ Nine of Wands นะคะ พลังงานของคุณเนี่ยนะคะใบเตยมองว่าบางท่านอาจจะเกิดวันอังคารนะคะ หรือเป็นชาวราศีเมษนะคะ หรือลัคนา พฤษภมังกรกันนะคะ มีธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุลมมาประปราย ภาพรวมของคุณเนี่ยต้องบอกว่า มีบางสิ่งบางอย่างมากระทบจิตกระทบใจทำให้คุณรู้สึกว้าวุ่นเนาะ นะดูซิเนี่ยมันว้าวุ่นใจอาจจะเป็นงานด่วนงานเร่งงานรีบที่หัวหน้าเจ้านายส่งให้ทำแล้วต้องทำทันที นะต้องทำทันทีต้องรีบทำงานด่วนงานเร่งงานรีบนะคะ อยู่ในจุดที่เร่งรีบนะคะมันทำให้เรารู้สึกวุ่นวายหัวใจเนาะนะคะคืออยากทำให้มันสำเร็จ อยากทำให้มันแบบออกมาดีมันก็เลยเป็นอะไรที่มากระตุ้นทำให้เราหงุดหงิดอารมณ์ร้อนหัวเสียบ้างนะคะมีบ้างนิดหน่อยแต่ภาพรวมเรื่องการเงินน่าจะเป็นช่วงที่เราวางแผนการออมระยะยาวเก็บออมเงินหรือวางแผนที่จะ เก็บแบบจริงจังเก็บเป็นก้อนไม่ได้อยู่ในจุดที่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอะไรค่อนข้างมีสติในเรื่องการเงินแต่เรื่องงานค่อนข้างวุ่นวายเรื่องความสัมพันธ์ก็ ในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหานะคะแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือก็ยังงงๆกันอยู่ จะไปทางไหนจะเข้าทางซ้ายหรือขวา ยังอยู่ในจุดที่คุยกันไม่ลงตัว เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นพลังงานที่ก็ถือว่า ตัวเราก็ค่อนข้าง หนักแน่นพอสมควรอยู่ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์หรือสถานการณ์อะไรเข้ามาก็ เอาอยู่นะคะเพราะว่าไพ่บุคคลขึ้นมาทั้ง ราชาเหรียญราชินีเหรียญราชินีถ้วย คิงดาบ คิงไม้ Emperor มันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่คือ มีวุฒิภาวะนะคะแล้วก็ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ถึงมันจะมีอะไรเข้ามากระตุ้นให้ร้อนใจ เราก็ยัง คุมอารมณ์ตัวเองอยู่ อาจจะมีบ้างนะแบบปะทะอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างแต่ว่าไม่เยอะนะคะไม่รู้ว่าพลังงานของคุณเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าบางคนเสียดายเสียใจ บางสิ่งบางอย่างที่มันผ่านมาแล้วนะคะแต่ก็ยังเหมือนไปต่อนะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่มานั่ง ช้ำอกช้ำใจไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ใช่นะคะ ดูต่อนะ หลังไพ่สวยไหมสวยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันเป็น <coughs> การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับเรา เห็นไหมคะใบแรก ใบนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์สามดาบนะ มาใบแรกก็สามดาบเลยอ่ะ โอเคสองดาบ ใบเตยมองว่าจากที่กำลังเขาเรียกอะไรอะเศร้าหมอง อ่อนแอ อ่อนไหว คุณจะรู้สึกแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นนะคะ การเงินก็จะดีขึ้น การเงินจะดีขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ที่มัน เห็นไหมคะรูปนี้ คือบางอย่างที่มัน ผ่านไปแล้วหรือมันเป็นความทุกข์ความเศร้า เหมือนเราต้องปล่อยต้องวาง ต้องทิ้ง เรื่องไม่ดีเอาไว้ข้างหลังแล้วก็ก้าวไปข้างหน้า เหมือนสิ่งที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงก็คืออำนาจในการตัดสินใจของคุณจะเด็ดขาดชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะมีหนึ่งดาบขึ้นมา ถ้าคุณเจอสภาวะปัญหาอะไรอยู่ คุณก็จะผ่านพ้นเรื่องนั้นไปโดยเร็ว คุณจะเคลียร์สถานการณ์ที่มันวุ่นวาย หรือเคลียร์สถานการณ์ที่มัน ไม่สบายจิตไม่สบายใจออกไปได้นะคะใครที่ อกหักอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรักสามเศร้าจะเคลียร์เรื่องนี้ได้นะคะเห็นไหมคะคือเลือกที่จะอยู่คนเดียวดีกว่าเลือกที่จะโสดดีกว่านะไม่มีใครก็อยู่คนเดียวได้หรือบางท่านเนี่ยเหมือนมีอยู่สองทางก็คือลักษณะความสัมพันธ์ที่คลุมเครือซับซ้อนไม่ชัดเจนอ่ะมันจะอยู่ในจุดที่ เขาตัดมือที่สามออกไปแล้วเขาเลือกคุณคนเดียว เขาเคลียร์ปัญหาเขาจบแล้วเขาจะมีคอมมิตกับคุณนะคะมีสองทางคือไม่เลิกก็ไปต่อนะคะถ้าเป็นเรื่องของการตัดสินใจเลิกก็คือเขายัง เคลียร์ความสัมพันธ์นั้นไม่ได้นะคะมันก็เลยเหมือนเราเลือกที่จะเสียใจแล้วก็แยกตัวออกมาอยู่คนเดียวมากกว่านะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าสองทางเลือกเนี้ยมันขึ้นอยู่กับคุณนั่นแหละว่า คุณน้ำหนักของคุณจะไปในทิศทางไหนหรือคุณจะมีความมั่นใจในการตัดสินใจมากน้อยแค่ไหนการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือวิกฤตทางการเงินของคุณจะหมดไปนะคะความสบายใจเรื่องการเงินของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ใครที่กำลังตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินนะคะไม่ว่าจะมาจากช่องทางไหนทิศทางหรือสถานการณ์ทางการเงินของคุณจะมั่นคงขึ้นในระยะ1เดือนไม่เกิน3เดือนคุณจะรู้สึกสบายใจเรื่องการเงินมากยิ่งขึ้นนะคะคุณจะไม่ได้รู้สึกแบบ ลำบากใจตะขิดตะขวางใจเรื่องการใช้เงินอย่างที่บอกตั้งแต่เราเช็คพลังงานต้นคลิปแล้วว่าคุณน่าจะวางแผน เก็บเงินระยะยาวออมเงินระยะยาวหรือมานั่งคำนวณมานั่งคิดแล้วว่าใช้จ่ายได้กี่ส่วนแบ่งเก็บกี่ส่วน แล้วในระยะเดือนถึง3เดือนมันจะอยู่ในจุดที่การเงินของคุณจะปลอดภัยนะคะแล้วก็โปรเจกต์ที่เราซุ่มเงียบที่จะทำที่เรายังไม่ได้เล่าไม่ได้บอกใครเนี่ยที่เราตั้งใจทำจะออกมาสำเร็จส่วนเรื่องความสัมพันธ์ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังวุ่นวุ่นวายๆอยู่เนี่ยนะจะเคลียร์กันได้ลงตัวคุณจะกล้าตัดสินใจแล้วทุกอย่างมันจะถูกเคลียร์ถูกสะสางให้ชัดเจนนะคะส่วนในเรื่องของ ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานที่มันวุ่นวายก่อนหน้านี้งานเร่งงานด่วนงานยุ่งๆงานยากๆจะเริ่มนิ่งขึ้นนะคะจะเริ่มนิ่งขึ้นไม่ได้อยู่ในจุดที่จะต้องมานั่งเป็นกังวลนั่งเครียดตลอดเวลาเหมือนเดิมเนาะประมาณนี้นะคะก็ จบแค่นี้ก็พอเนาะเอาเป็นว่าการเงินของเราจะปลอดภัยนะ เป็นพี่หมูเป็นพี่หนูไม่ใช่พี่หมูสัญลักษณ์ของคนที่เอาตัวรอดได้เก่ง นะกองที่หนึ่ง คุณค่อนข้างเอาตัวรอดได้เก่งแล้วก็เป็นคนฉลาดเฉลียวในการปรับตัวในการวางตัวในการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นใบเตยเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนคับขันขนาดไหนคุณเอาตัวรอดได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พิมพ์รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์2323แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองสองค่ะเรามาดูกันนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราบ้างเช็คพลังงานของเราก่อนเลยนะ เลือกพี่หมาที่คาบดอกกุหลาบนะคะ Energy หรือพลังงาน ของคุณเป็นยังไงบ้าง เด็กไม้เท้า Judgment 6ถ้วย เด็กดาบ เดท 9ไม้เท้า 6ไม้เท้า 5ไม้เท้า มาทุกรูปแบบเนาะ Tower เอ๊ะเหมือนกองหนึ่งเลย <laughs> มีความคล้ายกันอยู่นะ ช่วงนี้บางท่านอาจจะไม่สบาย หรือคนในครอบครัวไม่สบายนะคะ หรืออาจจะมีประเด็นที่มันมีเรื่องวุ่นๆเข้ามาให้เราต้องสะสางเนาะ บางคนก็เรื่องหนี้สิน บางคนเรื่องสุขภาพจริงๆนะคะ มันขึ้นเตือนนะ อาจจะสุขภาพของคนในครอบครัว สุขภาพของเรา ที่มันเหมือนมันต้องพักฟื้น มันต้องฟื้นฟูนะคะ นะ ต้องฟื้นฟูเป็นระยะเวลาพักผ่อนนะ ทำใจให้สบายนะ บางท่านอยู่ในราศีพิจิก แล้วก็ เมษสิงห์ธนู มิถุนตุลกุมเนาะ ธาตุไฟธาตุดิน จริงๆแล้วเจออะไรมาค่อนข้างหนักเหมือนกัน วุ่นวายเหนื่อยนะ การงานก็เห็นไหมคะ เหนื่อยอยู่นะ ตากฝน แบกไม้ตากฝนนะคะ อีหลุกคลุกคลักอยู่ แล้วก็บางอย่างก็ไม่รู้ว่าถนัดหรือเปล่าที่ทำไปเนี่ย อาจจะถนัดหรือไม่ถนัดก็ได้ วุ่นวายนะคะ มีอะไรที่จะต้องไปสะสางไปเคลียร์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ เหน็ดเหนื่อย บางคนเพิ่งโดนเทนะคะ อกหัก <laughs> ช้ำใจอ่ะ โดนบอกเลิกหรือเราเทเขาก็ได้เสียใจอะไรเงี้ย หรือบางคนลาออกจากงาน หรือบางคนมีประเด็นเรื่องสุขภาพจริงๆ ต้องพักฟื้น รู้สึกไม่มีพลังชีวิตเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้นะ บางทีก็มีเรื่องเก่าๆมาให้เราสะสาง เป็นช่วงที่เราต้องระมัดระวังตัวเอง เรื่องการเงินก็ยังไม่น่าไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ ทำอะไรหลายอย่างพร้อมๆกันอ่ะเข้าใจแบบไม่ใช่แค่งานเดียวที่คุณทำอ่ะ 1 2 3 4 5มาพร้อมๆกัน มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันวุ่นวายจังทำไมมันเป็นอย่างนี้ คุณจะรู้สึกหงุดหงิดน่ะนะ บางอย่างมันมีอะไรมากระตุ้นทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยจากที่เราใจเย็นจากที่เรานิ่งได้ เรารู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะ เราหงุดหงิดเราแบบ หัวเสียหรือหัวร้อนอ่ะในบางครั้ง มันไม่ค่อยได้ดั่งใจ การเงินก็ต้องจ่ายเยอะอะไรอย่างเงี้ย ขออภัยนะคะ หาไม่ได้เยอะก็แบบอ่ะจ่ายอีกแล้วหรอ มันก็เลยอยู่ในจุดที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็เลยแบบเอ้า อะไรเนี่ยชีวิตอะไรอย่างเงี้ย มันไม่รู้นะว่าคุณอยู่ในเวนั้น หรือว่าอยู่ใน vibration นั้นหรือเปล่า แต่บางคนก็เหมือนหลุดพ้นแล้ว เพราะมันมีไพ่ judgment ขึ้นมา มันก็ดูรวมๆเนาะ พูดถึงว่า บางคนก็หลุดพ้นละ สถานการณ์ที่มันแบบไม่ดีอะไรที่มันเลวร้าย มันเหมือนเราผ่านพ้นเราเริ่มต้นใหม่ แล้วมันมีข่าวใหม่ๆเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหนื่อยนะ บางคนเหนื่อยมาก เหนื่อยแล้วก็แบบ ไปปรึกษาหรือไปเล่าให้ใครฟังไม่ได้ แล้วก็ดูแล้วแบบไว้ใจใครไม่ได้เลย จะโดนแบบเสียบโดนแทงตลอดเวลา นะ คนที่จะทรยศหักหลังก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ดูสิ หลังไพ่มีมนต์นะคะ มนต์ขลัง สวยไหม สวยเนาะ เราจะมาดูกันว่าชีวิตของเราจะเป็นเช่นไร ชีวิตของเราก็นิ่งขึ้นแหละนะ สงบขึ้นเหมือนไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของความนิ่งนะ สี่ดาบเนี่ย โอเค การเงินก็จะดีขึ้นอยู่นะ การเงินจะดีขึ้นอยู่นะคะ สบายใจขึ้น เรามองภาพกว้างๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ โอ้ ดีงามเลยนะ ดีงามเลยนะ เลิศอยู่ เลิศเลยล่ะ การเงินเหลือเก็บมากขึ้นค่ะ เหลือเก็บมากขึ้น ดีเลย สบายสบาย มีเงินใช้เหลือเฟือเลยค่ะ นะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะ แล้วก็อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกปลอดภัยในทุกๆด้านนะ อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกปลอดภัยในทุกๆด้าน ทั้งเรื่องของการงาน การเงิน เรื่องความสัมพันธ์นะคะ เราจะรู้สึกว่าเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เรารู้สึกดีขึ้น เรื่องของการเงิน เรื่องของการงาน เรื่องของวิถีชีวิตของเรานะคะ เราจะรู้สึกสบายใจปลอดภัยอบอุ่นหัวใจ รู้สึกดี รู้สึกดี รู้สึกดีกับตัวเอง อุ่นใจ สบายใจ ปลอดภัย แล้วก็รู้สึกมีพลังชีวิตนะ ถ้าถามว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไรใบเตยมองว่าหลักๆเลยก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่มันจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นเนาะ อุ่นหนาฝาคั่งมากยิ่งขึ้น สบายใจมากขึ้น ปลอดภัยสบายใจมากขึ้น แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีมันเหมือนเราก้าวข้ามก้าวผ่านเรื่องนั้นไปได้แล้วนะคะ ก้าวข้ามเรื่องนั้นๆไปได้แล้ว รู้สึกอบอุ่นหัวใจปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิม อบอุ่นใจสบายใจ มีแต่ความสุขนะ ในระยะ1เดือนไม่เกิน3เดือนมันเปลี่ยนมันเหมือนพลิกฝ่ามือเลยนะ แบบ เอ้ามันเป็นไปได้ยังไง มันดีขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ อารมณ์ประมาณนั้นนะ เป็นไปได้ยังไง มันดีขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ มันทำไมถึงเปลี่ยนได้ มันจะอยู่ในโหมดนั้น เวนั้น คุณก็จะรู้สึกงงว่า เฮ้ย จริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เห็นแล้วรู้แล้วแหละว่าแบบคุณน่าจะอุ่นใจมากขึ้นว่าเงินในบัญชีมันเริ่มมีมากขึ้นนะคะ รู้สึกแบบอยากกินอะไรก็ได้กินอยากไปไหนก็ได้ไปอยากเที่ยวก็ได้เที่ยวคนไม่ดีออกจากชีวิตไปนะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยเราหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมากขึ้นจากที่อารมณ์มันคุกรุ่นอารมณ์มันร้อนหัวร้อนใจร้อนเนี่ยมันสบายใจขึ้นมันนิ่งขึ้นมันมีข่าวดีเข้ามาแทนที่ข่าวไม่ดีนะคะส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอยู่ในจุดที่ คุยกันลงตัวเคลียร์กันลงตัวมีการเฉลิมฉลองนะคะนะเราอยู่ใน vibration ที่สงบมีความสุขดึงดูดโชคดีๆเข้ามาได้แบบ infinity แบบไม่จำกัดนะคะแล้วก็ในเรื่องของช่องทางการรับเงินใหม่ๆมันมีเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะคะอยู่ในจุดที่เรามีที่ปรึกษาที่ดีนะคะแล้วก็มีคนดีๆเข้ามาในชีวิตอะไรที่เราผิดหวังอะไรที่เราเสียใจอะไรที่เราเศร้าหมองทุกข์ตรมอยู่เราผ่านพ้นความรู้สึกนั้นมาแล้วนะคะเหมือนเกิดใหม่นะคะหรือเราตื่นรู้นั่นแหละนะประมาณนี้เพราะฉะนั้น energy ของคุณก็อยู่ในโหมดนี้เวนี้แหละนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสรุปของเราหมายเลข18เป็นรูปพี่หมาน้อยที่กำลังคาบดอกกุหลาบนะคะก็เป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์เป็นสัญลักษณ์ของเซนส์และสัญชาตญาณที่แม่นยำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเองก็มี sixth sense ที่เหมือนจะรู้อะไรบางอย่างล่วงหน้าอยู่แล้วให้เชื่อตัวเองนะคะก็อวยพรนะคะขอให้คุณโชคดีนะคะรับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์18 18นะคะโชคดีค่ะสวัสดีกอง3ค่ะเป็นพี่นกฮูกใช่ไหม เรามาดูกันเลยว่า พลังงานเราเป็นยังไงก่อนที่เราจะไปดูการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ดูสิ Chariot ขุนศึกม้าศึก สี่ดาบเด็กถ้วย The High Priestess หนึ่งดาบ หนึ่งถ้วย สัญลักษณ์จากจักรวาลเนาะ The Strength The World โอเคอยู่นะพลังงานกองที่3อันนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ ไม่ได้อยู่ในจุดที่หนักหน่วงอะไรอะสบายๆแหละการทำงานก็ทำบ้างพักบ้างเหนื่อยบ้างหายเหนื่อยบ้างอะไรอย่างนี้นะคะคือไม่ได้รู้สึก toxic อะไร energy หรือพลังงานของเราก็ ไม่ได้ขึ้นสูงไม่ได้ลงต่ำเหมือนกราฟมันไปเรื่อยๆมากกว่านะกราฟมันไปเรื่อยๆความรู้สึกมันไปเรื่อยๆมันเนิบๆนาบๆมันนิ่งๆนะมันยังไม่ได้มีอะไรหวือหวาเข้ามาบางคนก็ค่อนข้างสันโดษเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่บ้านทำอะไรอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าทำงานถึงเวลาพักก็พักเหนื่อยก็พักเขาไม่รักก็พออย่างนี้เหรอ ไพ่ถ้วยไม่ค่อยชัดมาก แต่มันเหมือนเป็นการที่เรารักและเห็นคุณค่าของตัวเองมากกว่า มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่แบบนี้เราอยู่กับตัวเองเราก็สบายใจดีนะ ไม่จำเป็นที่ต้องไปโฟกัสอะไรภายนอกนะคะ เราก็ค่อนข้างที่จะมี energy หรือมีพลังงานชีวิตที่ดี เห็นลัคนาราศีสิงห์ ราศีกรกฎนะคะ ปีมะโรง ปีมะเสง ปีมะเมีย มะแม่นะคะ แล้วก็มี ธาตุน้ำเนาะมิถุนตุลกุม ประมาณนี้นะคะ ธาตุไฟด้วย เอ้ยแล้วไม่ใช่ธาตุน้ำมิถุนตุลกุมธาตุลม แม่หมอลืม ใบเตยลืม ทีนี้เราจะไปดูกันนะคะว่า แล้ว การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับเรามีไหม หลักๆคือเรื่องอะไร ดูซิ10ใบแล้ว ความมั่นคงนะคะ แต่ก็แลกมาด้วยแบบการที่เราจะต้องเสียสละแล้วก็อดทนนะ ไพ่เมเจอร์มาออกที่กอง3ค่อนข้างเยอะ Justice Hangman ใบเตยมองว่ามีความ คือมันเหมือนเราอดทนเราเสียสละเราก็ได้มาซึ่งความสำเร็จเห็นไหมคะ ดีที่สุดในสำรับขึ้นมาเลยนะ มันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องของความรู้สึก ที่มันดีอะใบเตยเห็นพลังงานของคนที่แบบตื่นรู้ มีโชค ได้หรือสมหวังในสิ่งที่คุณทุ่มเทพยายาม The Star เห็นไหม มาทั้ง The Sun และ The Star เลิศไปอีก ปังไปอีก วิกอง3ดีนะ ไม่มีอะไรที่มัน ไม่ดีเลยนะ Wheel of Fortune เห็นไหมไพ่เมเจอร์ออกมาดีด้วยนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จริงๆ เปลี่ยนแบบ โอ้เปลี่ยนแบบงงเลยอะ คุณจะมีความรู้สึกแบบ การทำงานมันแบบพุ่งทะยานมาก แล้วเราใช้เวลาส่วนใหญ่กับการพัฒนาตัวเอง อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เป็นเวลานาน เพราะไพ่แฮงแมนมันเหมือนเราอยากได้อะไรเราก็ต้องแลกสิ่งนั้นนะคะ อันนี้7ไม้เท้านะ Seven of Light เนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องของการขยับขยาย การเติบโต ความสำเร็จ ความสมหวัง การเปลี่ยนแปลง ความหวังครั้งใหม่ ความสุข ความสงบ ความสบายใจ คือ energy มันให้ความรู้สึกดีมากกว่าไม่ดีนะ เราทุ่มเท ทุ่มทุนสร้างสิ่งไหน เราจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าคุ้มราคามาก มีโชค มีลาภมีประตูบานใหม่ที่จะเปิดต้อนรับคุณ มีความหวังครั้งใหม่ มีความสบายใจ มีความอิ่มเอมใจ มีความสุขใจ การงานขยับขยายเจริญก้าวหน้าเติบโต การเงินมีโชค มีเงินก้อนเข้ามา ได้ในสิ่งที่คาดหวังเรื่องการเงิน ได้ที่ดินได้มรดกได้บ้านด้วยในบางท่าน อยากรีโนเวทบ้านก็ทำได้หรือได้ทำนะคะ ขอสินเชื่อไปก็มีข่าวดีนะ หรือนะคะ อยากจะทำอะไรที่มันพิเศษพิเศษ คุณจะได้ทำและทำออกมาได้ดีมาก เพราะฉะนั้นกอง 3 ตั้งแต่เปิดมาคือดีที่สุดแล้ว 1 2 3 ถ้าให้คะแนนของคุณเนี่ยอยู่ที่ 80 กอง 1 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70 กอง 2 ประมาณ 70 ของคุณเนี่ย 80 พลังงานดีนะคะทำแล้วมันเห็นผลดี คิดอะไรแล้วมันสมหวังนะคะทำอะไรแล้วมันแบบประสบความสำเร็จนะ อะไรที่มันเหมือนเราไม่ได้รับความเป็นธรรม เราก็จะได้รับความเป็นธรรม ได้รับความยุติธรรมด้วยนะคะ ดวงเปิดนะคะ ทั้งเรื่องการเงินความรักการงานความสัมพันธ์ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นหมดเลยนะ เป็นครั้งแรกที่ The Sun กับ The Star แล้ว Wheel of Fortune ออกมาพร้อมกันแล้วแบบมันดีอะนะ เราอ่านตามไพ่นะ พอแล้วนะกอง3คือไพ่สัญลักษณ์ของความฉลาดหลักแหลมขึ้นมานะคะ เลข 12 วันนี้นะคะ กลยุทธ์วิธีการหรือความฉลาดที่คุณมีมันใช้ได้ดีมากๆเลยเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรารับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์ 12 12 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดี